รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ
สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบนมัสการครับหลวงตาครับ
อ้าวสาธุ
ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับวันนี้ครับเป็นช่วงเวลาพิเศษจริงๆนะครับในรายการ
ครับ
At Time วันนี้พวกเราเองรู้สึกมีความปิติอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
ได้รับความเมตตาจากหลวงตามาท่านนะครับซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นจุดดีๆมากๆที่เราทั้งสองคนเนี่ยจะนำความรู้นะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ชมเองหรือพวกเราเองเนี่ยมีความสงสัย
ครับ
มีข้อสงสัยกันมานานแล้ว
อะฮะ
นะครับในเรื่องราวของวันนี้นั่นคืออะไรพี่
ครับ ก็หลวงตาครับ ในช่วงต้องบอกว่าเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะฮะ เอ่อ ผมสังเกตนะครับ ไปทุกจังหวัดเนี่ยที่มีการสวดมนต์เนี่ย ส่วนมากพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยจะสวดกันได้
ครับ
โดยที่ไม่ต้องดูเอกสาร
ครับ
ใช่
นะฮะ ทีนี้ ผมเชื่อว่าที่สวดกันได้ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะกลุ่มใหญ่น่าจะถึงหลักล้านคน ทีนี้หลายคน
โอ้มากมากกว่านั้นนะ
ครับ
มากกว่านั้น
อ่า หลักหลักหลายๆล้านคน ทีนี้บางคนเนี่ยเขาสวดก็จริงฮะ แต่ว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่ทราบว่าที่มาที่ไป
ใช่ต้องบอก
แล้วก็อานิสงส์ของพระคาถามหาจักรพรรดิครับ
ครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้เรานิมนต์หลวงตามาหลวงตาท่านเนี่ยจะได้มาบอกเราว่าที่มาที่ไปของพระมหาจักรพรรดิเป็นอะไรนะครับ
พระคาถาจักร <laughs> ครับ
คือสมัยที่หลวงตาไปฝึก กรรมฐานกับหลวงปู่ ท่านก็ให้สวดมนต์นั่นแหละ ท่านนั้นท่านแจกพระองค์หนึ่งแล้วก็ ให้พระไปกำไปสวดนะ ให้กำพระแล้วก็
ครับ
เวลาสวดให้นึกถึงพระ ตอนแรกก็สวดไตรสรณาคมแหละ
ครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆังสรณังกลับไปกลับมา
ครับ
จิตอยู่กับพระ
อ๋อครับ
ฝึกมาได้ประมาณสัก เจ็ดแปดปีประมาณนี้
ครับ
ตอนนั้นคิดจะบวชไง
เจ็ดแปดปี อ๋อ ตอนนั้นหลวงตาเป็นฆราวาสอยู่
ใช่
อ๋อครับ
คิดว่าจะบวช
ครับ
ที่แรกถามท่านเหมือนกันว่าผมจะบวชไม่ได้ไหมหลวงพ่อ ตอนไปใหม่ๆนะ
ครับ
ท่านก็ไม่พูดอะไรท่านบอกว่าถ้าเองยัง สวดมนต์ภาวนาอยู่นะเขาว่าเองไม่อยู่หรอกอื
อ๋อ
มแค่นั้น
ครับ
พอดี สวดมาหลายปีประมาณเจ็ดแปดเก้าปีนู้นแหละ
อ๋อ ครับ
ก็เลย อยากมีฤทธิ์
<laughs>
เรื่องของเรื่องอ่ะ
ครับ
อะฮะ
คืออยากมีฤทธิ์อ่ะ
ครับ
ครับ <chuckles>
ท่านก็เลยบอกว่าฤทธิ์อ่ะยุคนี้เขาเขาไม่ฝึกกัน
ครับ
ว่ายุคนี้มันเป็นเป็นยุคที่ มันมีประโยชน์อะไรถ้าเองฝึกมา
อ๋อ
ถ้าเองได้ฤทธิ์เองเองก็ได้คนเดียว
ครับ
อย่างเองมีความสงบเนี่ยเองสวดไปแล้วเองสงบเนี่ยเองก็สงบคนเดียว
ครับ
เองมีความสุขคนเดียวคนอื่นไม่มีบอก
อ๋อ ไม่ ไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ครับ <chuckles>
ท่านก็เลยให้บทนี้มา
ครับ
บทเนี้ย
ครับ
ต เออ คือบทเนี้ยเรียกว่าบทพระมหาจักรพรรดิเลยไหมครับ หรือว่า
ใช่
อ๋อ ท่านตั้ง ตั้งชื่ออย่างงี้เลย
แต่ลูกศิษย์บางกลุ่มก็บอกว่าเป็นอะไรคาถาอะไร
คาถาบูชาดอกไม้
ขอพรพระอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อพรพระอะฮะ
แต่แต่ท่านท่านผู้กับหลวงตาว่าคือจักรพรรดิ
โอ้ ครับ
อืม
ส่วนแล้วพลังงานมันมากท่านบอก
ครับ
เองลองนึกนึกนึกให้ดีเดี๋ยวพิจารณาให้ดีเพราะตอนที่ฝึกอยู่กับท่านน่ะ
ครับ
เมื่อก่อนเราก็สัมผัสอะไรไม่ได้ละ
อ๋อ เป็นฆราวาสก็ไม่
ใหม่ๆใหม่ๆ
ไม่ ไม่ได้สัมผัสอะไรได้มากใช่ไหมครับ?
พอนานๆเข้าก็หลวงหลวงปู่ท่านพาไป
โอ้ ครับ
สัมผัสพวกเนี้ย
โอ้ สาธุ
สัมผัสเรื่องของจักรพรรดิจักรพรรดิคือใคร
ครับ
ครับ
ประมาณนี้แหละ
ครับ
สมบัติอยู่ที่ไหนอะไรเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ท่านก็เลยพาไปดู
<chuckles> ครับ
พาไปดูเพราะหลวงพ่อท่านเป็นเป็นโพธิสัตว์ที่เต็ม
อ๋อครับบารมีเต็ม
ครับ
ใช่
อืม
ครับ
แล้วยังไม่ได้รวมทีนี้เวลาพูดอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
โอ้ สาธุ
เวลาท่านพูดเนี่ยมันจะเป็นภาพเลย
โอ้ ครับ
อืม
ไม่รู้อะ
ครับ
ท่านอัดหลวงตาจนบวชอะ
อ๋อ เหรอ
อืม
ก็หลายปีเหมือนกันนะครับ
โอ้สิบกว่าปีอะกว่าจะ
โอ้ตั้งแต่ที่หลวงตาเป็นฆราวาส
กว่าจะบวช
เย้นเย้นว่าจะได้บวช
ใช่
ครับ
อยู่อยู่กับหลวงปู่ดู
ตอนนั้นไปเจอท่านอายุยี่สิบเก้า
โอ้ ยี่สิบเก้า
ใช่
อืม
ครับ
แล้วใน ในจังหวะตรงนั้นที่หลวงตาเนี่ย หลวงตาภาวนาหรือท่องคาถาพระมหาจักรพรรดิที่หลวงปู่ท่านให้มา ในขณะที่เราท่องแล้วตรงนี้นะ สิ่งที่เราสัมผัสตรงนั้นน่ะ หลวง หลวงตาครับ สิ่งที่เราสัมผัสนั่นคืออะไรอะ
โอ้ สัมผัสได้หลายอย่างสัมผัสได้ดีที่สุดถ้าตั้งใจสวดจริงๆคือเรื่องราวของเรา
อืม ยของเราเลยใช่ไหมครับ?
อ๋อ เท่ากับเหมือนว่าเป็นตัว
ใช่
ที่
พิจารณาใน ในตัวตนด้วย
เรื่องราวของเราเนี่ย
ครับ
ครับ
เวลาเราคิดอะไรมันจะเป็นอย่างนั้น
โอ
อ๋อ
้
เวลาเราพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นนะ
เหมือนว่าตัวเราเองก็กลายเป็นเทวดาน้อย
อ๋อ
ๆ ใช่ไหมครับ เหมือนกับครับ
โอ้โห ถ้าว่าจักรพรรดิมีเต็มแผ่นดิน
โอ้โฮ ส
มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า
ครับ
ครับ
องค์ปฐมกับองค์ปัจจุบันคือเราไม่พูดหมายถึงท่านรวมไปแล้วแต่องค์ข้างหน้าประมาณได้ที่ไหนอ่ะ
ครับ โอ้ สาธุ
ท่านจะต้องเป็นจักรพรรดิอีกประมาณไม่ได้มันเป็นสมบัติกลางซึ่งไม่ใช่ของ
อืม
อ๋อ อะฮะ
ใคร
ๆครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมันมีในโลกนี่ท่านบอก
ครับ
ๆครับ
ทำไมเองเอาไม่เอามาเป็นประโยชน์
ครับอ๋อ
ครับ
เองก็ลองสวดดูแล้วก็พิจารณาแล้วก็พิสูจน์ไปเรื่อยๆหลวงตาก็เลยที่แรกก็
ครับ
ป้าจะไม่สวด
<chuckles>
<laughs> เข้าใจไหม
ผมสงสัยอย่างนี้หลวงตาครับ
ครับ
แล้ววิธีการสวดปุ๊บ แล้วขั้นตอนในการที่เราจะพิจารณาบทสวดแต่ละ แต่ละบทเนี้ย แต่ละคำเนี้ย เราใช้วิธีการไหนในการพิจารณาครับ
บทสวดมันเหมือนกันหมดแหละท่านบอก
ครับ
แต่ความหมายความรู้สึกเข้าที่บทสวดน่ะไม่เหมือนกัน
ยังไงครับหลวงตาขอโทษครับ
อ๋อ
ก็เหมือนเพลงอ่ะแหละ
อะฮะ
อืม
เวลาเราร้องเนี่ยเข้าถึงเพลงเนี่ยมันจะเข้าถึงความรู้สึกไง
อา ครับ
อ๋อให้
อ๋อจะเป็นเพลงสนุกเพลงเศร้าเพลงอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อะฮะ
ก็ตามบทสวดก็เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ครับ
ให้เรามี inner เข้าไป
ถูกต้อง
อา
ครับผม
ถ้าเราเข้าถึงถึงความรู้สึกในบทสวดนะ
ครับ
นั่นคือกำลัง
อ๋อ เหมือนจิตมันก็
อืม
มันก็จะเป็นสมาธิ เป็นขณิกสมาธิไปในตัวเลยใช่ไหมครับ?
ถูก มันอยู่ในคลื่นของจักรพรรดิอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพราะมันเข้าไป
อ๋อ ครับ
เข้าไปถึงอยู่แล้วไง
ครับอืม
อืม อืม
มันง่ายนะไม่ใช่ยาก
อะฮะ
ครับ
แต่มันยากคือเราจะทำไงเราจะอยู่ในคลื่นนี้ได้ตลอด
ครับ
ใช่ ก็อย่างที่เขาบอกว่าการสวดอะ คือทุกคนสวดได้หมดอะ
อะฮะ
ใช่
สวดได้หมดอะ แต่การเข้าถึงอะ
ใช่ ถูก
ครับ เนี่ยครับ
มันมันต้องมันต้องขยันสวดอะ
ครับอ๋อ
ครับ
มันต้องหนีจากความรู้สึกไม่ดี
ครับ
ที่เรารับมาทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย
ครับ
ครับ
ต้องกลับมาที่จักรพรรดิให้ไว
อ๋อ ครับ
อย่าให้ไปทางทางโลกนานไง
อ
อ๋อ อ๋อ หลวงตาถึงได้กำหนดเมื่อก่อนที่ว่าช่วงหนึ่งให้กำหนดวันหนึ่งสวดหลายรอบ
ืม
ใช่
เพื่อว่าบางทีคนเราน่ะมันไปการงานทางโลกนู่นนั่น แต่เดี๋ยวต้องกลับมาสวด
ถูก
จิตมันก็จะอยู่กับกับจักรพรรดิตลอด
ถูก แต่นี้ถ้ามันเพลินไปแล้วความรู้สึกตรงนั้นมันจะเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปถ้าว่าบทนี้มันเป็นบทที่พยายามนาค
ครับ อ๋อ ทิพย ทิพ ทิพยอำนาจ มีอำนาจ
ใช่ คือจิตเรานี่เป็นทิพย์อยู่แล้วท่านบอก
ครับ
เพียงแต่เองเอาจักรพรรดิ
ครับ
เป็นสายใยกับท่าน
ครับ
อืม
ให้มากเปอร์เซ็นต์มากเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ
เหมือนคนในอาคมมันแหละ
ครับ
อาคมกับจิตต้องอยู่ด้วยกัน
ใช่
ใช่
ถึงจะใช้ได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่า
<chuckles> อ๋อ
บทสวดจักรพรรดิอยู่กับจิต
ครับ
ครับ
เปอร์เซ็นต์มากขึ้นเอามาใช้ได้ไหมล่ะ
อืม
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 เพราะนั้นคนที่สวดเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยเขาสวดแล้วเห็นผลไง
ครับ
ครับ
แล้วเขาเขาบอกต่อไง
อาใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ หลวงตาครับ
เขาบอกต่อนะเนี่ย
อืมอืม
ใช่
แล้ว แล้วบางคนน่ะหลวง หลวงตาครับ บางคนเขาบอกว่าการสวดบทพระมหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นการดึงโลกวิญญาณเข้ามา
ดึงวิญญาณอื่นที่ไม่ดีที่
ไม่ใช่ดึง
ครับ
ไม่ใช่ดึง
ครับ
เวลาสวดท่านบอกว่าจิตเองสว่างไหม
ครับสว่าง
สว่างจากพลังงานของจักรพรรดิ
ครับ
สว่างจากบารมีค่าสว่างจากบุญของเราที่ทำในอดีตถึง
ครับ
ครับ
ปัจจุบันมันสว่างทีนี้โลกวิญญาณเนี่ยก็รู้อยู่แล้วโลกวิญญาณ
อะฮะ ครับ
ไม่มีวิญญาณไหนมาต้องการความสว่างหรือความบุญต้องการอายุหรอก
ใช่ใช่ครับ
เขาก็น้อมมา
ครับ
อืม
อ๋อ
เข้าใจไหมเขาน้อมมา
อืม
ครับ
คือเข้ามาขอบุญเรานั่นแหละ
ใช่ถูก
อ๋อ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อแบบ โอ้โฮ มา มาเกาะกินเราหรือมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่อะ
อืม
ถ้าถ้าเราไม่สวดพลังงานไม่มาเขาก็ไม่มา
อืม
อา เหมือนเขาไม่เห็น
อืม
เขาก็ไม่ค่อยมาใช่ไหมครับ?
เพราะเราไม่ได้นำพลังงานมา
ครับ อ๋อ
อืม
เขาก็ไม่มาอยู่ดีอะ
อืม
ครับ
ครับ หลวงตาครับ แล้วก็การสวดมนต์เนี่ย เขาเรียกว่าอานิสงส์เนี่ยอานิสงส์ของการสวดมนต์หรือการสวดบทพระมหาจักรพรรดิแล้วแต่เนี่ย
ไกลนะ
อานิสงส์ตรงนี้คือ
ไกลมากเลย
ไกลมาก
ไกล
ไกลจริงๆท่านอธิบายหลวงตาฟัง
ครับ ครับ
จะเองสวดไตรสรณคมหรือสวดจักรพรรดิเนี่ย
ครับ
ครับ
จิตเองจะสว่างแล้วบุญเองก็มาด้วยตอนที่สวด แล้ววิญญาณที่เองไปไหนวิญญาณมันจะน้อมเอาเพราะวิญญาณทุกวันนี้ท่านบอกว่ามันตายก่อนกำหนดเพิ่มขึ้นทุกวัน
อ๋อ ครับ อะฮะ
ครับ
โดยโรคเนี่ยแหละโรคระบาดโรคมะเร็งความดันหัวใจอะไรพวกนี้
ครับ
ครับ
โรคอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
ครับ
มันก็ตายก่อนกำหนดที่มันก็เป็นสัมภเวสี
อะฮะ
อืม
อ๋อ
พอเราสวดบทนี้มันก็น้อมเอาไม่ใช่น้อมเอาบุญกับเองหรอกเอาบุญจักรพรรดินั่นแหละมี
จิต
อืม
อ๋อ
บุญเองนิดเดียวนั่นแหละ
อืม
ครับ โอ้สาธุ
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับฉะนั้นน่ะคือการเข้าเข้าถึงในเรื่องของธรรม ไม่ใช่แค่เข้ากรรมฐานอย่างเดียว
ไม่ใช่
คือก็ต้องมาจากสวดด้วยเพราะว่าบางคนยังเข้าใจว่ากรรมฐานเขาเข้าใจกันว่ากรรมฐานเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ใช่
อ่าคนก็มุ่งแต่เรื่องของกรรมฐานเลยโดยขาดเรื่องของการสวด
เขาไม่เข้าใจไง
ครับ
หลวงตาก็ไม่เข้าใจเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่หลวงปู่ท่านเป็นหลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มสามารถจะ ให้เราเห็นได้ไง
อืม
อะฮะ
ขนาดญาติเสียก็ท่านยังบอกเลยญาติเองอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โฮ บอกได้อย่างงั้นเลยครับ
บอกได้หมดแหละ
โอ้ สาธุ
คือ บุญทุกอย่างอ่ะท่านพิจารณาให้ให้เห็นหมดความสว่างของบุญที่เราทำเนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญาอะไรก็ตาม
อืม
ครับ
ครับ
มันเป็นแสงสว่างนั่นนะแต่มันเป็นสีหลายสีท่านบอก
อืม
อ๋อ สาธุ
ถ้าเองเป็นพระพุทธเจ้าเองก็รวมสีทั้งหมดเป็นสัพพันธรังสี
อ๋อ เป็นฉัพพรรณรังสี
อืม
นั่นแหละคือบารมีสิบยี่สิบหรือสามสิบนู่น
อะฮะ
อืม
อ๋อ
สีของบุญน่ะ
ครับ
ครับ ๆ อ๋อ
อืมโอ้นี่ได้เยอะเลยเนี่ยพี่
<chuckles>
คือในในในสิ่งท่านผู้ชมคิดตามผมนะในสิ่งที่บางบางสิ่งเนี่ยคือเราไม่รู้เราไม่เข้าใจ
ครับ
ใช่
วันนี้คือมันการต่อต่อในต่อจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ที่เราข้ามไปอ่ะ
อะฮะ ครับ
อันนี้เป็นการต่อยอดเลยเพราะว่าบางคนนี่ผมย้ำอีกทีอ่ะบางคนคิดว่าไม่ต้องสวดหรอก ใช้นึกเอา
<chuckles> อา
แล้วก็เข้ากรรมฐาน
สวดมีประโยชน์ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วท่านบอก
ครับ
เพราะเองสวดมนต์เนี่ยเองก็ห่างจากความรู้สึกทางโลกแล้ว
ครับ
ครับ
ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน
ครับ
อืม
ห่างจากความรู้สึกไม่ดี
ครับ
ครับ
ห่างจากกายกรรมวจีกรรม
ครับ
ครับ
มันก็เหลือมโนกรรมนิดหน่อย
อะฮะ
ครับ
เนี่ยมันห่างแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าเราสวดบ่อยๆห่างบ่อยๆล่ะ
อ๋อครับ ครับ
อืม
เนี่ยอันนี้ส่ง
ครับ
มันก็เริ่มเกิดแล้วไง
อืม
อะฮะ
ท่านจึงให้ฝึกไว้ท่านบอก
ครับ
อืม
ไหนๆเราเกิดแล้วก็ต้องเตรียมตัวตายแล้วเตรียมตัวเกิดอะไรประมาณนี้
ครับ
ครับ
จนกว่าเองจะไม่เกิดนั่นแหละ
ครับอ่าโอ้วันนี้ท่านผู้ชมครับเราเราเนี่ยได้ความรู้กันมากจริงๆนะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่รู้ไง
อะฮะ <chuckles> ครับ
วันนี้เป็นการเชื่อมต่อโดยหลวงตาท่าน
ก็แจ่มแจ้งครับ <chuckles>
นะครับ โอ้ชัดเจนมากเลยนะครับหลวงตาครับก่อนที่เราจะจบตรงนี้อยากให้หลวงตาเนี่ยให้ธรรมะหรือฝากข้อคิดอะไรให้กับทางด้านของผู้ชม ทางบ้านเลยทั่วประเทศเลยเขาดูอยู่ตอนนี้ครับ
หลวงปู่ท่านหลวงพ่อท่านพูดคำเดียวนะ
ครับ
ท่านบอกสวดมนต์เนี่ย แก้ได้ทุกอย่าง
โอ้สาธุ
อืมสาธุ สาธุ
ชีวิตเปลี่ยนอนาคตเปลี่ยนภพชาติเปลี่ยนเปลี่ยนได้ทุกอย่าง
ครับ
ครับ
ถ้าเองจะเปลี่ยนเองก็ต้องอยู่กับพุทธมนต์
ครับ
คือพยายามให้จิตเข้าไปกับพุทธมนต์ให้ได้
อืม
โอ้โฮ ส
ครับ
เข้าไตรสรณคมให้ได้เพราะไตร
ครับ
ครับ
สรณคมก็แยกออก
อะฮะ
จักรพรรดิก็มาจากไตรสรณคมมาจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ
อ๋อส
การสวดมนต์ การนอนสวด หรือแม้แต่การเปิด
เป็นมือถือฟัง
เปิดมือถือเนี่ย ฟังในขณะนอน อย่างเงี้ยมันมีอานิสงส์ได้ไหมครับ
มีผล
มีบุญได้ไหมครับ
แตกต่างกันยังไงไหมครับ?
เหมือนเหมือนเหมือนกันนะ
มีความแตกต่างไหม
อ๋อ
มันเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
ครับ
อืม
แต่ถ้านอนเนี่ยมันจะนั่นมากกว่าเพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ยหูเราจะไปทางบทสวดมาก
ครับ
อา ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใช่ ๆ
เออในบทสวดมันมีกับโลกเลยทำ
อืม
ครับ
บางทีเราจะชีวิตเราน่ะเราจะรู้ตรงที่เรานอนสวดน่ะเรารู้ใน
โอ้
อ๋อ
ความฝันด้วย
โอ้สาธุนั้นเราทำถูกแล้ว
อ๋อครับสาธุ
ผมอะชอบเปิดเปิดฟังแล้วจนแบบ
<chuckles> ครับ
ใช่
สวดตามจนหลับไปเลย
หลวงตาทุกวันนี้ก็ใช้บทสวด
อ๋อ
นอนที่ไหนก็เปิด
อ๋อ ครับ
เปิดฟังแล้วก็หลับไปมันก็จะไปทำงานในความฝัน
อืม
เหมือนกับเข้าประสาทหู
ประมาณนั้น
แล้วก็เข้าที่จิตนะครับ
เข้าที่จิต มันก็ไปตามคลื่นของพุทธมนต์
อืม
ครับ
อืม
เราก็จะไม่ฝันร้ายเลย
ครับ
ครับ
คือฝึกสมัยก่อนเนี่ยใหม่ๆอ่ะก็ยังฝันร้ายอยู่
ครับ
หลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกเอาเองฝันร้ายเพราะเองปาณาติบาตเยอะในอดีต
อ๋อครับ
เวลาเองนอนเนี่ยให้สวดมนต์ให้หลับ
ครับ
ครับ
สักพักเนี่ยเองจะไม่ฝันร้าย
อืม ครับ
อืม
อืม
เหมือนก็เป็นการเชื่อมกระแสแล้วปรับ ไปปรับธาตุด้วยนะครับ
มันไปกับพุทธมนต์ขึ้นพุทธมนต์
ครับ
อืม
ครับ
เพราะขึ้นพุทธมนต์มันมากกว่ากรรมที่เองทำเล็กน้อย
โอ้โฮ สาธุ
ครับโอ้เยี่ยม
เพราะขึ้นพุทธมนต์มันมีแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์พระองค์ข้างหน้าไง
ครับ
มิน่าล่ะว่า
ทิ้งไว้ในโลกเนี่ย
ครับ ว่า ว่าพุทธานุสติเนี่ยจึงมีผลมากเป็นมีผลมากจริง
โอ้โหสุดสุดสุดเลย
ๆ ครับ
ตามระลึกถึงเนี่ยสุดๆ
สุดยอด วันนี้สุดยอดแล้วครับ
<chuckles>
สุดท้ายหลวงตา ผมอยากให้หลวงตาให้พรกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
โชคดีทุกคนนะ
ครับ สาธุ
อ๋อสาธุ
สาธุ
ถ้าอยากแก่ช้าโลกน้อยอายุยืนก็ต้องสวดมนต์นะ
สาธุ
ครับ
<chuckles>
ครับ และนี่ครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้รับฟัง เรียกว่าการสนทนาธรรมนะครับ ความรู้จริงๆจังๆวันนี้จริงเกร็ดเล็กๆน้อยๆแต่มีพลังสูงสุดเลยนะครับและนี่ครับเราสองคนต้องกลับลาไปเท่านี้
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ At Time นะครับ เวลาของคนมีธรรมครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ